ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีใน 5 เรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะในเดือนพฤษภาคมช่วงปักหลังและในเดือนมิถุนายนช่วงปักแรกระหว่าง 18 พฤษภาถึงวันที่ 15 มิถุนายนดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 9 วันจะมีผลเป็นอย่างไรบ้างใน 5 เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิด ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ช่วงระหว่างวันที่ 18 พฤษภาถึง 15 มิถุนาเริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างราบรื่น จะมีคนช่วยเหลือ support แต่อาจจะยังไม่ได้ตามที่หวังแต่ไม่ได้หมดไม่ได้มีปัญหาส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้การงาน หากมีข้อตกลงพูดคุยให้คุยกันดีๆ ทุกอย่างก็จะราบรื่น เรื่องติดต่อประสานงานง่าย แต่หากคิดจะออกจากงานหรือจะหางานใหม่ไม่แนะนำส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงให้ดูแลตัวเองให้ดีต่อไปส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ค่อนข้างมีเรื่องปวดหัว มีเรื่องเครียดอย่าคิดจะโกหกคนรักและให้เปิดใจคุยกันและคุยกันดีๆ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้เนื้อหอมมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาให้ค่อยๆคุย ค่อยๆเลือกได้เปิดใจดูได้ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงระหว่างวันที่ 18 พฤษภาถึง 15 มิถุนาเริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนมาก แต่ต้องวางแผนให้ดีส่วนในเรื่องของการงานมีคนช่วยเหลือ มีคน support มีคนแอบช่วยเราแบบเงียบๆให้ตั้งใจทำงาน ถึงไม่ได้ตามที่หวังแต่เดี๋ยวก็ดีขึ้น หากใครหางานอยู่จะหางานยากอย่าเพิ่งเชื่อคนอื่นแล้วออกจากงานไป เพราะอาจจะยังไม่ได้ตามที่คิดส่วนในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้มีเกณฑ์มีปัญหาเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเป็นหวัดง่ายหรือพักผ่อนไม่เพียงพอส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว หากยิ่งมีเวลาให้กัน ความรักก็ยิ่งดีพัฒนาได้ดี ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้แนะนำให้หาเวลาว่างพักผ่อนดีกว่า เรื่องความรักยังไม่มีคนเข้ามา ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงระหว่างวันที่ 18 พฤษภาถึง 15 มิถุนาเริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีคนช่วยเหลือเอ่ยปากกับใครก็มีคนพร้อม support ช่วงนี้มีทั้งลาภปากและลาภจากการเงิน ส่วนในเรื่องของการงานให้ระวังปัญหาได้รับแรงกดดัน อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้เคลียร์แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพและระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือธาตุไฟในตัวมีเกณฑ์มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อส่วนในเรื่องของโชคลาภมาจากการงานหากผ่านการกดดันไปได้ทุกอย่างก็จะดี ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักความไม่ได้ดั่งใจแต่ความสัมพันธ์พัฒนาไปได้เรื่อยๆส่วนใครที่ยังโสดอยู่การงานจะทำให้ได้เจอคนรักหรือการที่เรามีงานมั่นคงจะทำให้ได้ความรักที่มั่นคง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่าครูเริ่มต้นที่2ใบแดงเท่านั้น ค่าครูส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่าย จะนำไปเป็นค่าอาหารของน้องหมาและน้องแมวจร หากผิดพลาดประการใดในคลิปนี้แม่หมอต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณค่ะ